5 โมงกว่าพี่น้อง พบพ้อกับสองสาว พี่น้อง เอาเด้อ เอาหัวออกไป มาดาม มาดาม มึงไปเสียหญ้าตัวนั้นออกก่อนไป ไปแหละเด้อ อ่ะ หันหน้ามา พี่น้อง เฮาอยากให้ Fc แล้วก็แม่ๆ ทุกคนของสาวเอื้อยสาวอ้าย พี่น้องเอ๋ย หันกลับมาสนใจพวกมันบาดนี้นะ เนาะ เฮายังให้ทุกคนหันกลับมาสนใจพวกมัน ดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเฮาก็ขอโฟกัสอีเอื้อยอีอ้ายพอเด้อบัดนี้เด้อ เรื่องดราม่านะให้มันจบๆ ไปซะ
แม่น
เบื่อ
เอาต้นหัวหาเยอะๆ ตัวนี้
อยู่กับสองสาวดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่ พี้เฮ้ย พี้ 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 ต้นหมากละมุดพี้ ต้นทุเรียนพี่น้องเอ้ย สองสาวกลับมาแต่หาหน่อไม้ยังบ่ได้พักเลยนี่ ซัพพอร์ตสองสาวพี้ มี Fc บอกว่าซื้อเหล้าให้สองสาวกิน
ว่าเราไม่เอา
กูละหัว กูหัวจนว่า
เราไม่เอา
เหล้า เหล้าสีใช่ไหม
ตัวบ่แม่นหัวอาหารกูผงออกแล้วบ่
เหล้าสีใช่ไหม เหล้าสีอยากกินค่ะ แต่เหล้าอย่างอื่นกินค่ะ
เหล้าไม่กินนะ
สวัสดีค่ะ
เปิดเอาไหมมือ
นั่นแหละพี่น้อง อยากให้ Fc ทุกท่านกลับมาสนใจแล้วก็ให้ความสนใจแล้วก็เมตตาสองสาวพี้
ค่ะ
ผู้เขาบ่มีครอบมีครัวพี้ พี่น้องเอ้ย ผู้เขาแก่ไปแล้วเขาก็สิตายให้หมาแดกหั้นเด้พี่น้อง
จะไม่มีใครดูแลพวกหนูเลยนะ
แก่ตายไปให้หมาแดก
ไม่มีใครดูแลพวกหนูเลยนะ
ตอนที่มันยังมีชีวิตอยู่นี่ ฝาก <laughs> ตอนที่มันยังมีชีวิตอยู่นี่ อยากให้แม่ๆ แบบซัพพอร์ตมันสองโตแหน่เนาะ
กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ
ล่วงหน้านะ
ขอบคุณล่วงหน้านะว่าซั่น
เพื่อน
กับอีอ้ายคือกันเนาะ Fc คนใดถ้าเกิดว่าหวังดีกับมันกะนั่นแหละ เบิ่งคลิปกะเบิ่งให้มันคือมนุษย์เนาะ อย่ามีปัญหา อย่าเป็นมาร อย่าเป็นซาตานเนาะ อย่าวุ่นวายหลายนะ เฮาไล่มันเมือ บ่ให้มันมาใกล้อีหลี เพราะฉะนั้นแล้วอย่าวุ่นวาย
น้องมาซับผ้าคนนี้
ใส่ฝุ่นนะ เขาเจ้าบ่ได้ใส่ฝุ่นตรงเหง้ามาได้หนู กูเบิ่งในยูทูบ อยู่นอกพี้ เพราะฉะนั้นแล้วสองนางใส่ฝุ่นเด้อมื้ออื่นเด้อ
ได้ค่ะ
เขาเจ้า เขาเสียบน้ำเลยหนู หนูมึงอย่าใส่หลายเด้อ มันสิเค็ม มันสิหยังหั่นเด้
มีฝุ่นใส่
บ่ ไก่บ่ใส่ได้ <coughs> มันสิเค็มเกิน เอาขี้งัวหนู แล้วก็ใส่อ้อยพร้อมเด้อ แค่นั้นแหละงานของพวกหนู
เพื่อนมาเสียออกแน่ในตีนมันเสียออกไม่ได้ จะได้ใส่ฝุ่นได้
มีโครงการพี่น้องเอ้ย มีโครงการสิปลูกหมากโมซั่น สิให้สองสาวปลูกหมากโม <laughs> กูอยากหัวเด้
ฟังแล้วไม่น่าจะรอดค่ะ อันอย่างอื่นดีกว่า
สไตล์ได้เนาะ สไตล์ได้วะ
แตงกับหมากถั่ว
ในหน้ากูว่าอยากให้ Fc นะหันมาดูแลแล้วก็ซัพพอร์ตกะเทยสองโตนี่ เดี๋ยวมันเฒ่ามาแล้วบัดมันตายแล้วให้หมาแดก <laughs> บ่มีไผเบิ่งมัน ผู้มันบ่มีครอบครัว เรื่องของเรื่องนะ เออ ผู้มันบ่มีครอบครัว บ่มีไผดูแล
ไม่มีลูกไม่มีผัว
ส่วนเฮาเองนะบ่ต้องห่วงดอกเฮานะ ลูกหลานเฮามีอยู่ เทิงสิปากด่าแบบไฟแลบ โอ้ย ด่าเฮาก็ด่าคนที่มันมาว่าเฮาก่อนเด้อจ้า เฮาบ่เคยไปว่าเด้อ คนที่แบบว่าอยู่ซื่อๆ แล้วเฮาสิไปด่านะ ขอโทษนะจ๊ะ บางคนน่ะรู้สึกว่า รู้สึกเอง อ้าว กูบ่ได้ว่าให้มึง มึงก็รู้สึกติ เลิศ สองสาว สองสาวน่ะสิทำเกษตรพี่น้องเอ้ย แล้วข้าวปีนี้ เจ้านางสิปลูกหยังแหน่แหละ ถ้าเบิ่ง สูสิปลูกขายหรือปลูกเฮ็ดหยังสู
ปลูกขายค่ะ
เออ สูต้องปลูกขายได้
จัดไปเพื่อน
ปลูกต้นกระท่อมนำสู มันเป็นป่าอยู่สู
ต้นละ 15,000 นะคุณอา
<laughs>
ยังจะมานาไว้นาว่า
ปลูกต้นกระท่อมนำ
ต้นละ 15,000 เลยนะ
อีเอ้ย หาบเงินแม่ เร็วๆ
เพื่อไปหาเงิน
ตีลังกาสะโลดคันเรื่องเงินนะ
เออ เก็บแกงนะ
เท่าไหร่ก็อา
170,000
170,000 เด้อ อันนี้เขาที่กันเท่าไหร่วะ 100 บาท
พี่
ฮะ
ดอกกระเจียวนี่
60 70 80
เฮ็ดแนวใดมันจั่งสิออกดอกอีกนี่ เฮาต้องรดน้ำบ่หรือจั่งใด
400,000 เนาะ
ช่วยคอมเมนต์บอกที ส่วนต้นทุเรียนนี่ต้องใส่ปุ๋ยไหมหรือยังไงนี่ ยังบ่ฮู้อันวิธีการรักษา ซื้อมา 1,550 ซื้อมา 1,100 พู้น สองต้น
ได้ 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 ได้
พอแล้ว อีอ้ายพอแล้ว ไปตะพุ้นบัดนี้
ไปต้นพุ้นอีเพื่อน โทรศัพท์ฉัน
เอาเด้อ
บ่แม่นมันเขี่ยถมเบิดแล้วบ่
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
สู ขอบคุณเด้อพี่ๆ ทุกคนที่เอ็นดูสองสาวเนาะ อยากให้โฟกัสแบบว่าอยากให้เบิ่งม่วนๆ เด้อ เบิ่งอีอ้ายอีเอื้อยกะเนาะ มันเคยมีคอมเมนต์เข้ามาแล้วเด้อ แต่เฮาบ่ตอบ มื้อนี้เฮาสิตอบมื้อนี้ มันมาคอมเมนต์ว่า เออ สาวจ่อยมาเป็นคนรับใช้บ้านนี้อีกแล้ว น่าสงสาร ว่าซั่น โอ้ย บาดอีเอื้อยหั้นเด้ มันเป็นคนรับใช้บ้านนี้มาจักปีแล้ว คือบ่สงสารมันแหน่
4 ปีแล้วค่ะ
คือบ่ไล่มันหนี คือบ่ดราม่า
คือบ่ส่งเงินให้หนูใช้
เออ
คือบ่ซื้อของให้
จักเผื่อหยัง บัดพออีอ้ายเข้ามาแค่นี้
มา โอ๊ย เปิดเต็มไพ่
โอ้ย เฮ็ดแนวใดสู บ่แดงไพ่นี่เฮ็ดแนวใด
ไม่รู้วิธี
จัดการมันยังไงหรอ
มันร้อนอย่างเดียว
โอ้ย โอ้ป้า
พวกนางสิปลูกหยังแหละ ถ่าเบิ่ง
จะรอดหรือจะร่วง
ป้าดูว่า
คนบ่มีสามีเฮ็ด บ่มีผัวเฮ็ดซอย มันก็สิยากๆ แน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ใช่ แต่ว่าแม่ต้องช่วยพวกหนูนะคะ
เอว
มันบ่มีครอบครัวมันก็สิยากแน่พี่น้องเอ้ย การใช้ชีวิตก็ได้ บ่มีผัวคอยดูแล แต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็เกือบได้ผัว อีเอื้อยกูว่าน้องได้อันนั้นเน่ามึง โอ้ย จะเป็นซาด กูหลงคนคัก หลงคักหลงแน่เนาะ อันนั้นก็ดอกกระเจียว ปลูกอยู่ไฮ่นาบ่อีเอื้อย
ปลูกอยู่ไฮ่นาพู้นแหล้ว คนเราต้องเฮ็ดรั้วพวกหนูเด้อค่ะ
เฮ็ดแนวใดวะ มันจั่งสิรอดแบ้
ควายเนาะ
ก็น่า
ควาย
ควายหัวแบ้
เอาได้ไดสู เขาสิบ่ได้แล่นเข้ามาปลูกอยู่ในพี้ติ
โอ้ย พื้นที่ใช้มาปลูกมะนาว เต็มหมดแล้วนะ
เนาะ เจ้าน้อยเพิ่นจะปลูกนั่นปลูกนี่เนาะ ตะล่างขาวนะ
หลังขาวอะ
แล้วก็อ้อมด้วยผ้าสแลนเนาะ
ปลูกจักไฮ่วะ ประมาณสาม
สอง สองผัดสิยาวลงไปหั่นเนาะ
สี่ไฮ่
ฮะ สี่ แล้วมันสิกลายเป็นสี่ได้นี่ เอาสี่นะ สูไฮ่ยาวกับไฮ่นี่
สี่ไฮ่
สาวเอื้อยมันเคยปลูก สาวเอื้อยนะ
หนูไม่เคยปลูกค่ะ แต่หนูเคยขุดค่ะ
ฉันบ่เคยปลูก
มันสิบ่ตายดับของกูบ่ใส่ยาย หือ
เคยปลูกจักเทื่อ
ดึงออกเด้อนะ ทางหลังมันนะเนาะ มันหกดอกกระเจียวนะ ดอกกระเจียวมันคือต้นงามบัดนี้บ่
เอ้า มันก็งามแล้ววะ คงมันมีฝุ่นมีปุ๋ยเนาะ เอ๊ะ
บ่อันนะ
เบิด
เด้นะข้างฮั้วนะ เฮาอัน บัดยามแล้งนะ เฮาไปอันขุดหัวมันออกมา มาไว้ปลูกนี่ พวกใดที่เป็นอันแตกแถวนะ เฮาก็เอาออกนี่ นี่ที่เป็นจุ่มๆ อยู่นั่นนะ เอาหัวมัน เฮาสิขุดคูใหม่ปลูก นี่หนู ขุดมาจังซี่
ขุดเป็นแถวคือตาตะโลกขานี่คุณอาว ถ้าปลูกนะ คือตาผานี่
อันนั้นได้สามันคือหยัง
อันนี้นะ จักคู่ไปสร้างดอก
โอ้ มันตันน้ำ อันแรกฝากแม่ๆ ทุกคนเนาะ ช่วยสนับสนุน
ขอบคุณนะ
สองนางด้วยนะคะ เย็นนี้กินอะไรดี
เย็นนี้แกงหน่อไม้
โอ้ย บ่มีคุณแม่เลี้ยงอันซัมเมอร์เนาะ
หน่อไม้วะ
ยายมึงอยากซัมเมอร์อยู่บ่
อยากค่ะ
ก็บ่มีคุณแม่เลี้ยงซัมเมอร์เนาะ
โอ้ย เจ็บ
เลี้ยงไผ่เหรอ
แต่สิแล้วละสู้แล้วกับข้าวคั่วสู้เด้อสู้
คั่ว
เวียกสู้นางหลายอีหลีคือหยังนี่ มากับปอกหน่อไม้ ปอกหน่อไม้แล้วล้างเห็ด เฮาสิไปให้อาหารปลาก่อนพี่น้อง ขอบใจหลายๆ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อทุกคนที่ติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะ แล้วเจอกันใหม่นะฮะทุกคน ไปแล้วจ้า